ใส่น้ำปลาร้าไหมครับ
หนุ่มเมืองชล Channel YouTube สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ที่ร้านยำปากโปนะนี่
ได้ครับ
เอามาดูยำแซ่บๆกันอันนี้เป็นยำ
หมูยอไข่แดงปลาร้าครับ
เป็นหมูยอไข่แดง น้องนัทลูกค้าอะไรลูก
รับอะไรดีครับ
มีแต่ยำครับ
ข้าวโพดใส่ให้ทุกยำเลยครับ
นี่อันนี้ วัตถุดิบออกมาแล้วนี่
รับอะไรดีครับ สองอย่างนะครับใส่น้ำปลาร้าไหมครับได้ครับ
เอายำสามไข่ค่ะ ไม่ใส่น้ำปลาร้า
ได้ครับเผ็ดปานกลางนะครับ
จ้ะ
หมูยอไข่แดงครับ
นี่ น่ากินมาก
330ครับ ลูกค้าเผ็ดปานกลางนะครับ ได้ครับ ไปคนละชุด อันนี้ของแกอยู่ข้างหลังมั้ง
หมูยอไข่แดงเมื่อกี้
หมูยอไข่แดงอยู่นี่
ยำอะไรสั่งได้เลยครับ
ลูกค้าระบุได้นะครับ
อันนี้ยำอะไรน้องรถ
วันนี้ยำไข่เยี่ยวม้าปลาร้าครับ
ไข่เยี่ยวม้าปลาร้า ดูสีน้ำยำเขาสิน่ากินไหมเอ่ย
หมูยอไข่แดงได้แล้วครับ
หมูยอไข่แดงได้แล้วครับ
รับช้อนด้วยไหมครับ
ยำไหมครับ
รับช้อนไหมครับ
ได้ครับ
ช้อนสี่คู่
รับอะไรดีครับ ใส่น้ำปลาร้าไหมครับ ได้ครับ
ข้าวครับ
เขาสั่งแล้วแต่พี่ถามเฉย
อ๋อสั่งไว้แล้วนะฮะ ครับ
ครับ ยำสามไข่ปลาร้า แล้วก็ยำกุ้งหอยแครงลูกค้า
ยำหมูยอไข่แดง
นะฮะใส่น้ำปลาร้าไหมครับได้ครับ
ยำแรกเป็นกุ้งสด กุ้งสดไข่แดง กุ้งสดหนึ่ง
หอยแครง
หอยแครงแล้วก็อันนึง
หมูยอไข่แดง สบายดีครับ
ยำรวม
ใส่น้ำปลาร้าไหมครับ
ใส่ยกเว้นกุ้งไม่เอา
ได้ครับ
รสจัดเลยนะเดี๋ยวมาเอานะอร่อยอ่ะ
ได้ครับ ยำรวม ไม่ใส่อะไรนะไม่ใส่กุ้ง
ไม่ใส่กุ้ง
ใส่ปลาร้า ของลูกค้า220อ๋อ250ครับ เอ้ยคิดลูกค้าคิดตังค์เบอร์13ลูกค้าจ่ายแล้วติ๊กเลย ติ๊กไปเลย ครับยำไข่เยี่ยวม้าครับ
นี่ไข่เยี่ยวม้า80 บาท
ไข่หมูยอ
ยังไม่มายังไม่มา ต่อไปรวมทะเลปลาร้าครับ
รวมทะเลปลาร้าที่บอกไม่เอากุ้งอ่ะ
ได้ครับ
อ๋อ
ที่บอกไม่เอากุ้งใช่ไหม
แมวกุ้งยำรวมครับ
อ๋ออันนั้นยำรวม
ยำรวมไม่เอากุ้งนะ
ถ้ายำทะเลไม่เอากุ้งนี่ก็หมดแล้วไม่ต้องใส่อะไรละ
ใช่
<laughs> ฮะ อะไรนะ
ให้มีสองอย่าง ลูกค้าสั่งยัง
ข้าวสั่งยำยังครับ
สั่งได้เลยนะครับ ผู้ชายหรือเปล่าครับ
ยำรวม ไม่กุ้ง
อ๋อแกซื้อไปแล้ว ลูกค้าสั่งแล้วเนาะคนนี้ อันนี้รวมทะเลครับ
รวมทะเล
กุ้งสดไข่แดงปลาร้าไหมครับ
ได้ครับ
ลูกค้าเต็มหน้าร้านเดี๋ยวเราหลบไปด้านข้างดีกว่า
รับอะไรดีครับ
อันนี้รวมทะเล
ตอนนี้6 คิวครับ
ลมทะเลคร
สั่งัไว้ก่อนได้
บ
250
วันนี้ไม่มีหมูกรอบ
สามไข่ไม่ปลาร้าครับ
สามไข่ไม่ปลาร้า
ผมได้ อีกชุดหนึ่ง หมูยอบวกกุ้งสด เผ็ดกลางนะครับ ได้ครับ เป็น220ครับ
ครับสวัสดีครับ
ใส่ปลาร้าไหมครับ โอนเรียบร้อยนะครับขอบคุณครับลูกค้าคิว16นะครับ
คลิกไปเลย
กุ้งสุกปลาร้าเหมือนกันนะครับ ลูกค้าคิว17นะครับ
มีสามไข่ครับ แล้วก็สามไข่ปลาร้าครับ
โอ้นี่สามไข่ออกดีมาก
ใช่ครับ นี่ครับสามไข่
นี่สามไข่นี่แบบนี้เลย
สามไข่ไม่ปลาร้าครับ
แค่อยู่ข้างหลังมั้งข้างหลัง
ลูกค้ารับช้อนนะครับ ราคาครับ200 บาท
ถ้าเปิดไฟข้างหลังสว่างดีเนาะ
ใช่ครับ เพราะปกติดวงนี้ไม่ค่อยติดครับ
ใช่ไหม
ไข่ปลาร้า กุ้งสดหอยแครงปลาร้า
สามไข่ปลาร้าครับ กุ้งสดหอยแครงปลาร้าครับ กุ้งสดหอยแครงปลาร้าครับ
ลูกค้ารับช้อนไหมครับ ครับได้ครับ
ครับได้ครับ
สักครู่นะครับ ลูกค้าทอน300นะครับ
ขอบคุณนะครับ เรียบร้อยครับ
แดงปลาร้า ยอแดงปลาร้า
หมูยอไข่แดงปลาร้าครับ
หมูยอไข่แดงปลาร้า
พี่น้ำอ้อยจะสั่งอะไรอ่ะ พี่น้ำอ้อย อ๋อพี่มี
วันนี้หมูยอไม่มีนะครับ
สามไข่หมูยอ 220 บาทพี่เก็บมาแล้ว ลูกค้ารับช้อนด้วยไหมครับ ที่มีอันเดียวเนี่ย220
รับช้อน
ลูกค้ารับช้อนด้วย
ได้แล้วครับ
ลูกค้าระบุได้นะครับ
ทอน780ครับ
ขอบคุณนะครับ
กรอบไม่มีครับ
วันนี้ไม่มีหมูกรอบครับลูกค้า ใช่ครับ ระบุได้นะครับ ยอไข่แดงครับ
นี่เรียบร้อย
ยำรวมปลาร้าไม่ใส่กุ้งครับ
รวมปลาไม่กุ้ง
เอาเป็นยำหมูยอไข่แดงก็ได้
ใส่น้ำปลาร้าไหมครับ
ใส่ มึงใส่ถ้วยหรือใส่ถุง ใส่ถ้วยนะ
ได้ครับ หมูยอไข่แดงปลาร้า
ดูนะครับ ต่อไปหมูยอปลาร้า
เอาได้แล้วของลูกค้าได้แล้ว
สองอย่าง
ครับสองอย่างครับ
ใช่
ครับ
โทษทีนะครับลูกค้าลูกค้ารับช้อนด้วยไหมครับ
ว่ากี่คู่ดีครับได้
รวมไม่ใส่กุ้งครับ ขอบคุณนะครับ
ยำรวม
พยายามให้ลูกค้าหน่อย รวมทะเลแล้วก็ ยำไข่เยี่ยวม้า
อยู่ใส่รวม
อ๋อไม่ใช่ให้ลูกค้าผิดบ่
เมื่อกี้ของลูกค้ายำอะไร
ตรงนั้นไปตามของแล้ว
ยำรวมครับ แม่บอกแค่ให้แกแยกไว้แล้วครับนี่ตะกี้
อืม
ต้องดู ช่วยแกครับ
มีวุ้นเส้น
วุ้นเส้นไม่มีครับลูกค้าเป็นยำเหลาทะเลครับ ลูกค้าระบุได้นะครับ หมูยอใส่น้ำปลาร้าไหมครับ
ยำปูม้า
ใส่น้ำปลาร้าไหมครับ
ใส่น้ำปลาร้า
นะครับ
อ่ะโอเคครับคลิปโดนใจฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องหนุ่มเมืองชล Channel ด้วยนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตามนะเดี๋ยวลาไปก่อนนะ เดี๋ยวเจอคลิปหน้าครับ